มันเบิดบ่ปาน เอ้า
อืม
เออ
ธูปเทียนจุดอยู่บ่ล่ะ
ลุกอยู่บ่
อืม
ลุกอยู่บ่
อ๋อ เดี๋ยวให้อ้วนก่อนเอาอันเอาไปบอกประธานว่าหันเอาฮะหำน้ำเด้อ
พักไว้
จบปริน
ได้สิรับทราบ
ค่อยไปอีก
ก็ไป
จักหน่อยพุ่นละจักจักหน่อยพุ่นละ
ไปพวกมามันเปียก
จักหน่อยจักหน่อย
บ่แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว เพิ่นโค้งบวชเพิ่นให้อยู่บวชเพิ่นให้แล้วผู้ฝ่ายแล้วจังไล่สงบัด
ครับไฟฟ้า
มันจะเขาในวัด
ผู้เฒ่ามาเลี้ยงมานี่ผู้เฒ่าเลี้ยงมาโลดหมู่นี่
ตัวอยู่นี่
คันมีผู้เฒ่าบ่มีก็เอาแต่มี
ไฟฟ้า
ต่อไปเด้ บ้านเฮาเฮ็ดแนวนี้
แม่นแม่นแม่น
บ้านเฮาเฮ็ดแนวนี้แล้ว
แม็กแม็กแม็ก มานี่มานี่ทางยาสูบ กูเห็นมึงมามือไฟ
ไฟก็บ่ดีเด้
บ่เขาจะถาม มันมีไฟทางยาสูบ
นี่ดิไฟ
บ่จากเนาะ
ไฟไฟ
ยาสูบ ยาสูบให้มันยาสูบ
ผสมคือบ่
ไอ้ผู้เดียวนั่นบ่
ไอ้ผู้เดียวตัวผมไม่ได้แต่ขอน้ำหมอได้แล้วบัดนี้
มาพี่มานั่งพี่มานั่งพี่
ไปพูดกันแต่ นั่งลงนั่งลง นั่งแต่แม่แต่พระ
เออนั่งงามๆมีหลายดอก
โยกเพิ่นเห็นบอกมันหวาน
เพิ่นเอาเลยดิเอาก็เอานำเพิ่นเลย ถูกคนเนาะ
เปียก
ชื่อเราเรียกดูนะ
นี่แหละ โอ้ เดิน ไผล่ะ เสีย เสียง ว่านไปขาย เจ็ดแปดใบอยู่วัด
อืม
อืม ร้านมันม่อนยังสักทีแค่ที่เคยจำได้ว่าอยู่บ้าน เงียนอีมึงที่แต่ง คือบ่ทันถึกเนาะ
เดี๋ยวจับโยนลงน้ำผง
ถึกแล้วถึกแล้ว
จับโยนลงน้ำผง
ถึกอยู่เว้ย ถึกแล้วบ่
ถือจะบ่ถือคักปานใด
ยังเอาไหมเอาไหมยังเอาไหม
ถือถือมันต้องถือ ถือถือหาตัวหกตัวพอดี
ว่ามุ่น
เออเพิ่นอยากได้เบิด มาเพิ่นอยากได้ทั่วๆกันไปล่ะ
ไปเจ้าก่อนไปก่อน
อะไร
เราเพิ่นตรวจได้
แปดสิบสองแปดสิบสอง ใบเดียวใบเดียว
ก็แล้ว
สี่สองมีอยู่แต่ว่าสามบ่มี
แปด ได้ครับซื้อบางหันเบิดหลายพัน
ศูนย์สี่สอง
ใบเดียว
ได้ก็จับสารโลดแล้วโก้
ร้อยเดียวดิ
อืมร้อยเดียว หกตัวร้อย หกตัวร้อยเฮ้ยหกตัวร้อย
ของตัวลอย
เออหกตัวร้อย
ของตัวลอย
ผู้ใดก็อยากได้ที่แต่นะ
หน้ามันเสียก่อน
ได้ผู้เฒ่า
เมียนดีด้วย มันสิเตือน รถบ่มี
ไม่จบขึ้นเอาตัวไหนเหี้ยเนี่ย ไม่ยากเอาตัวไหนบอกเฮา ครับครับ
ไปไหนผู้เฒ่า
บ่มันนั่งยาก
เดี๋ยวกันยับมันนี่มัน
อยู่นี่ละบ่ยากเนาะ เดี๋ยวจะรีบบ่เสียบ่เสียดอก มันคนบ่มาเอา
เอาข่อยจะสิเอาเจ้า
เวลามีผู้เห็นกันละ
ข่อยจะสิเอาว่าซั่นเนาะ
แน่นี่เดี๋ยวพูดจะมา
บ่แม่นเจ้าเจ้า
อ๋อ
อย่าไปเอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมตลอดเอา บ่บ่ต้องบ่ต้องยากยากไปล่ะผู้เฒ่าวิสัยล่ะนี่ผู้เฒ่ามาแล้ว
มันสิเป็นนางกันเกรงใจ
เฒ่าเฒ่าไปบ่ได้แล้ว ผู้นี้เด้อเฒ่าหลายก็ไปล่ะ
มา
โอ้ย เป็นหลานเลยเป็นแม่ตู้เย็น
ร่วมใจเด้อ
ตู้เย็นโอ้ยเจ้าดอกแข็งมาดูครับ ครับครับครับโอ้ เครื่องบ่หดเครื่องบ่หดเด้อ
หน่อยสร้างบ้าน
รัดคิวรัดคิว
ไอ้ที่ออกทีวี
บ่มากก็มาใกล้ๆนี่แหละ